นี่วันนี้อาบน้ำหมามีก็ซักปลอกคอเตี้ยด้วย แล้วก็เอามาใส่ ทุกครั้งที่ใส่หมามีก็จะบอกเขาว่าเตี้ยเป็นหมามีเจ้าของ เป็นหมามีแม่ เป็นหมามีบ้านนะลูก ไม่ใช่หมาจรจัดอีกต่อไปแล้วนะ เดี๋ยวหมามีใส่ให้ หมามีเจอเตี้ยที่สวนวิ่งค่ะ ตั้งแต่ช่วงปี 65 นะ จนกระทั่งสงกรานต์ 66 อ่ะ เตี้ยเขา มานั่งหิวโหยอยู่หน้าร้านลูกชิ้นในสวนน่ะหมามีก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือคนสวนที่ปกติคอยช่วยให้อาหารเนี่ยเขากลับต่างจังหวัดกันไงหมามีก็เลยซื้อลูกชิ้นเลี้ยงเขา วันถัดมาก็ซื้ออาหารเม็ดมาเลี้ยงเขา ก็เลี้ยงเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ เลี้ยงอาหารเขาเนี่ยประมาณ 4-5 วันนะคะ เขาก็น่ารักมากเลย กินเสร็จเขาก็หงายพุงให้หมามีเกาหมามีก็เอ็นดูอยากเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คิดอยู่นานว่าจะเลี้ยงไหม เพราะว่าถ้าเลี้ยงแล้วมันจะทิ้งไม่ได้ ต้องเลี้ยงไปตลอดชีวิตเขาอะ แต่พอเอาเขามาอาบน้ำก่อน ยังตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจนะ แต่อาบน้ำแล้วโอ้เอ็นดู รัก ก็เลยรับเลี้ยงละค่ะ